มันหล่นทางนู้นแล้วลูกต้นข้าวเก็บก่อน เร็ว ต้นข้าวคะ เห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยนะลูกนะ มาเร็วเก็บตุ๊กตาก่อน ลงได้ไหมลงได้ไหม เก็บแล้วบิดก่อนนะเก็บแล้วบิดก่อนเร็ว เร็ว เร็วสิ ปั่นมาหาแม่หน่อยลูกปั่นมาหาแม่เร็ว ปั่นเป็นไหมอ่ะ ปั่นไม่เป็นค่ะรุ่นเป็นอย่างเดียว ลงได้ไหมลูก ลงได้เปล่า อ้าว ไถมาดิไถมา ไถมา เล่นเป็นไหมวะเล่นเป็นไหมอ่ะ เดี๋ยวก็ล้ม เดี๋ยวก็ล้ม นั่นไง <laughs> ให้แม่ช่วยไหม ไม่ต้องช่วยค่ะ <laughs> ช่วยเหรอ ช่วยเหรอ ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้ เรียกมาแม่ช่วยอึ๊ดจึง อึ๊ดจึงกึ้งเก็บแล้วบิดด้วยนะอ้าวหมวกหลุดแล้วเนี่ย เก็บแล้วบิดก่อน เก็บแล้วบิดก่อน เก็บพิกเลตก่อนแม่พูดผิด ขึ้นมา ไปไหนอะ กลับบ้านเหรอลูก ต้นข้าวกลับบ้านเหรอ ต้นข้าวไปไหนอะ ขึ้นห้องเหรอ ต้นข้าว